สวัสดีค่ะ ดิฉันแสงลุยคำชนะนะคะ หรือว่าเซลล์แหม่มจากโตโยต้าพิจิตรนะคะ วันนี้นะคะแหม่มจะพาคุณผู้ชมนะคะ มาพบกับรีโวโฉมใหม่นะคะ เจ้าตัวนี้เลยที่จอดอยู่ทางด้านหลังนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะเราจะมาแชร์ประสบการณ์จากลูกค้า VIP ของแหม่มเองเลยค่ะ ว่าลูกค้าท่านนี้นะคะ เป็นลูกค้าแฟนพันธุ์แท้ของโตโยต้าเลยค่ะ เขาใช้รถกับโตโยต้ามาเป็น 10 คันแล้วนะคะ ไปพบกับเขากันเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับผมเอกชัยวงแก้วฟ้า บ้านอยู่พิจิตรครับอาชีพทำสวนส้มโอนะครับสวัสดีครับแฟนๆโตโยต้าทุกๆคน ครับเบื้องต้นผมได้มาโชว์รูมอรินกิจจังหวัดพิจิตรนะครับมาชมความงามความแรงความประหยัดของโตโยต้ารีโวคันนี้ครับครับขอเชิญครับ เบื้องต้นผมได้สัมผัสแล้วหน้าตาดูหล่อเหลาเอาการดีครับนะครับยกตัวอย่างเรื่องไฟก็ปรับปรุงใหม่กระจังหน้าดูดุดันดีนะครับสเกิร์ตข้างๆข้างล่างสปอตไลท์ตัวนี้ยังไม่มียังไม่ได้ใส่นะครับ ในส่วนของรอบๆคัน ก็ดูแล้วสีสัน มีแม็กยังเดิมๆอยู่นะครับแนะนำเปลี่ยนแม็กคงหล่อน่าดู นะครับ ส่วน รอบๆคันก็ยังเดิมๆอยู่นะครับส่วนภายใน ขออนุญาตมาดูภายในเลยดีกว่าครับ ภายในเบื้องต้น ที่เด่นชัดขึ้นมาเลยก็เรื่องของ จอสัมผัสนะครับมีระบบ GPS ให้เรียบร้อยนะครับ เบาะยังเป็นเบาะผ้าอยู่นะครับจอสวยงามดูดีขึ้นดูมี ศักดิ์ศรีของ Toyota Revo ดูนะครับส่วนภายในก็ยังเน้นเดิมๆอยู่บ้างส่วนจอหน้าปงหน้าปัดก็ปรับปรุงดีขึ้นครับ โอเคครับเรามาดูด้านท้ายกันไหมครับด้านข้างก็เราดูแล้ว นะครับ เรามาดูด้านขวานะครับด้านขวามีสติกเกอร์ Z Edition เป็นโดดเด่นของ Toyota เลยครับ ครับสีดำเงางามสวยงามดีครับ ก่อนอื่นได้สัมผัสฝากระโปรงหน้าห้องเครื่องรู้สึกจะมีอะไรที่มันใหญ่ขึ้นนะครับฝากระโปรงปรับปรุงมา สำหรับคิ้วฝากระโปรงหน้า ในส่วนตัวผมแล้วดูจากเบื้องต้นเครื่องยนต์น่าจะเป็น 2.4 นะครับเดิมๆยังเป็นเครื่องเดิมๆอยู่คืนนี้ ก็ในด้านความประหยัด ได้มากขึ้นเหมือนเดิมน่าจะ ปรับปรุงเรื่องกล่อง ECU มาบ้างได้ยินข่าวทาง Toyota แก้ไขมาให้เรียบร้อย นะครับในด้านความแรงในด้านความประหยัด นะครับเป็นที่น่าพอใจของสำหรับคนเริ่มต้นนะครับโอเคครับสำหรับผมก็มีเพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับ ขอดู test โค้งนี้หน่อยนะว่ากรอบไหม โดยที่ผมไม่แตะนะครับ เข้าโค้ง120สบายสบาย140เข้าได้ ครับ ผมไม่ยกเลยนะเข้าโค้ง104 105เนี่ย top speed เกียร์5อยู่ที่160กิโลเมตรต่อชั่วโมง
เดี๋ยวเรา กลับรถทางด้านหน้า ก็หลังจากที่เราได้ไปทดลองขับกันมาแล้วนะคะ คุณเอกชัยคะคุณเอกชัยจากที่เราเคยคาดหวังว่ารถคันนี้มันจะเป็นอย่างไร แล้วพอได้ทดลองขับปุ๊บเนี่ยรู้สึกว่ามันเป็นยังไงบ้างคะตรงกับความคาดหวังเราไหม
คือ ก็ตรงอยู่ที่ประเด็นที่ว่าอยากรู้ว่าแรงบิดมันมาไวไหมนะครับจริงๆแล้วผมตอนนี้ผม test ก็คือใช้โหมด power mode นะครับ
ค่ะ
ประเด็นก็คือดีขึ้นเลยแหละครับดีขึ้นกว่ารุ่นเดิมมาก
ใช
นะครับด้วยแรงบิดหรือทุกเกียร์ที่มันไปได้ดีครับแต่พอเกียร์4ก็100กว่าแล้ว
่ ใช่ ใช่ค่ะ
นะครับโดยรวมก็ถือว่าดีกว่าเก่าเยอะครับดีกว่าเก่าเยอะ
ค่ะ
ถ้า2008ก็น่าจะดีกว่านี้ครับ
ใช่ค่ะเดี๋ยวถ้าเราได้มีตัว
ครับ
2008 มาก็จะเชิญคุณเอกชัยได้มาทดลองขับนะคะ เพื่อกระจัดข้อข้องใจอีกรอบหนึ่งนะคะ ตรงนี้
ได้ครับได้ครับ
โอเคค่ะ แล้วในวันนี้นะคะ ขอขอบคุณคุณเอกชัยมากนะคะที่มาเป็น
ครับ
แขก VIP ให้เราในวันนี้ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ได้ครับ ครับครับสวัสดีครับ